ภาพรวมตลาดหลังสหรัฐมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานเป็นอย่างไร กองทุนไหนยังน่าสนใจลงทุนอยู่บ้างในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกโดยรวมนะครับ ก็ยังคงผันผวนอยู่ในกรอบนะครับ โดยตลาดหุ้นสหรัฐก็มีการประกาศตัวเลขด้านการจ้างงานออกมานะครับ ซึ่งออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งสวนทางกับทางด้านตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และก็ตัวเลขค่าจ้างรายชั่วโมงนะครับที่ลดลงเล็กน้อยเช่นกัน ด้านโอกาสการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางด้านเฟดนะครับก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่ ซึ่งถ้าเราไปดูด้านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล ปัจจุบันก็ยังคงทำจุดสูงสุดมาอยู่ต่อเนื่อง ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 4.8% แล้ว โดยทางทีมเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยใกล้ที่จะถึงจุดสูงสุด และจะเป็นแนวโน้มแบบ higher for longer นะครับทำให้เราก็ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมกองทุนตราสารหนี้โลกนะครับ หรือกองทุนกรุงศรี Global Collective Smart Income Fund ครับ หรือกองทุน KF-CS Income ในด้านของตลาดหุ้นนะครับ ตลาดหุ้นที่ทางทีมยังคงให้ความสนใจก็จะเป็นทางด้านตลาดหุ้นอินเดียนะครับ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจนะครับยังคงฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งจากภาคการบริโภคในประเทศนะครับ ประกอบกับเรื่องของการปรับประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยี ซึ่งมีสัดส่วนรายได้จากฝั่งสหรัฐค่อนข้างเยอะ เนื่องจากทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับยังคงแข็งแกร่ง จึงเป็นปัจจัยหนุนให้หุ้นหรือบริษัทเทคโนโลยีในอินเดียนะครับได้รับอานิสงส์จากประเด็นดังกล่าว ประกอบกับ valuation ของหุ้นอินเดียนะครับยังคงอยู่ในระดับที่ค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีทำให้เรามองว่าเป็นโอกาสในการเข้าสะสมกองทุนหุ้นอินเดียนะครับหรือกองทุนบัวหลวงพลตะฟันนะครับ B- พลตะครับ อีกตลาดที่ทางทีมให้ความสนใจนะครับจะยังคงเป็นตลาดหุ้นไทย จากปัจจัยกดดันทั้งภายในและภายนอกนะครับทำให้ valuation ของหุ้นไทยนะครับกลับมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเทียบดัชนี Set Index นะครับกับดัชนีหุ้นตัวใหญ่นะครับของไทย ก็จะพบว่าหุ้นไทยนะครับยังมีความน่าสนใจเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ จึงทำให้ทางทีมนะครับเริ่มหันมามองหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กในไทยครับ เนื่องจากว่าหุ้นไทยขนาดใหญ่ยังได้รับปัจจัยกดดันนะครับจากโฟลต่างชาติที่ยังคงไหลออก อย่างไรก็ตามนะครับเศรษฐกิจไทยก็ได้กลับมาฟื้นตัวเทียบเท่ากับช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับและในปีหน้านะครับทิศทางของเศรษฐกิจนะครับก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวอยู่ ทางทีมจึงแนะนำให้เข้าทยอยสะสมกองทุนหุ้นไทยขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับหรือกองทุน Asset Plus Small and Mid Cap Equity Fund หรือกองทุน ASP-SME ครับ กองทุน ASP SME นะครับหรือกองทุน Asset Plus Small and Mid Cap Equity Fund มีนโยบายการลงทุนนะครับในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กในไทยนะครับ โดยจะเป็นหุ้นที่มีมูลค่าตลาดต่ำกว่า 80,000 ล้านบาทลงมา และสามารถลงทุนในตลาดหุ้น MAI ได้อีกด้วย กองทุนจะเน้นลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตของกำไรนะครับ แล้วก็จะลงทุนในหุ้นประมาณ 30 ตัว โดยจะมีการเสาะหาข้อมูลบริษัทนะครับ เชิงรุก และก็จะมีการวิเคราะห์ข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบของตัวธุรกิจนะครับ รวมถึงอุตสาหกรรมและโมเดลในการทำกำไรของบริษัท โดยผู้จัดการกองทุนนะครับก็จะมีวินัยในการซื้อและขายตัวหุ้นแต่ละตัวนะครับในพอร์ตการลงทุน โดยจะซื้อหุ้นที่มีการเติบโตของกำไรอย่างโดดเด่นและสม่ำเสมอนะครับ พร้อมกับจะมีราคาที่เหมาะสมตามราคาพื้นฐานที่ควรจะเป็น และจะขายเมื่อราคาของหุ้นนั้นๆนะครับเข้าถึงเป้าหมายที่ผู้จัดการกองทุนได้มีการคาดการไว้ หรือ กรณีที่บริษัทนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในโมเดลของธุรกิจ ซึ่งจะกระทบต่อผลการดำเนินงานของตัวบริษัทครับ ณ สิ้นเดือนสิงหาคมปี 2023 นะครับ ตัว Top Sector ที่ทางกองทุนลงทุนอยู่นะครับ ก็จะได้แก่กลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มค้าปลีก กลุ่มธนาคาร และตลาดหลักทรัพย์ MAI เป็นต้นครับ Top Holding นะครับ ได้แก่เซเป้ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มและขนม โดยบริษัทนะครับ ประสบความสำเร็จจากการที่มีการส่งออกไปยังต่างประเทศ เนื่องจากว่ามีราคาขายที่สูงกว่าในไทยนะครับ ก็เลยทำให้สามารถที่จะสร้าง Margin นะครับ และสร้างผลกำไรที่ดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับ WHA นะครับ เป็นผู้นำในด้านกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับ โดยจะมีทั้ง Warehouse นะครับ และก็ทางด้านโลจิสติก ให้บริการ One Stop Service นะครับ ได้ตั้งแต่การจัดหาพื้นที่ให้กับลูกค้า จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม รวมถึงการทำด้านสาธารณูปโภคต่างๆ และมีแนวโน้มที่จะได้รับอานิสงส์จากนโยบายของภาครัฐนะครับ ที่สนับสนุนให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มมากขึ้นครับ TCAP นะครับ เป็นบริษัททุนธนาชาตินะครับ ที่มีรายได้หลักจากทางด้านกลุ่ม leasing ด้วย โดย leasing ตรงนี้นะครับก็จะมีสัดส่วนหนี้เสียค่อนข้างที่จะต่ำครับ และมีโอกาสได้รับอานิสงส์จากการที่ดอกเบี้ยนะครับนโยบายในไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สามารถที่จะสร้างตัว net profit margin นะครับหรือ NIM นะครับเพิ่มสูงขึ้น จึงเป็นประโยชน์แก่บริษัทในช่วงที่ผ่านมาครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ